พ่อ ทำไมถึงเรียกหนูมาที่นี่ด่วนขนาดนี้ หนูนัดร้านทำเล็บไว้ ร้านพิเศษชั้นนำมันยากที่จะนัด
พ่อตรวจสอบมาอย่างแน่นอนแล้ว ชูยี่คนนั้นคือราชานรกชูหยานหวังแห่งเจียงหนาน
ราชานรกชูหยานหวังเหรอ ชื่อเล่นอะไรเหมือนกับเด็กป.2 หนูไม่อยากแต่งงานกับเด็กป.2
ปรมาจารย์ชูเป็นคนที่ตัดหัวปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ในตอนที่เขาเปิดตัว และว่ากันว่าเขาเป็นแค่แม่ทัพผู้เยี่ยมยุทธในตอนนั้น
แล้วสำคัญอะไรกับหนู ถึงอย่างไร หนูก็จะแต่งงานกับคนตัวสูง รูปหล่อและรวย
อนิจจา ถ้าชูยี่เข้าร่วมตระกูลของเรา ตอนนั้น ในอนาคตตระกูลเฉินของพ่อจะสามารถทัดเทียมตระกูลที่ทรงอิทธิพลอย่างตระกูลหวังได้
อะไรนะ เขาเก่งมากเหรอ
อย่างไรก็ตาม อำนาจของตระกูลหลงนั้นอย่างรากลึก ถ้าลูกสามารถแต่งงานกับนายน้อยเพียงคนเดียวของตระกูลหลง ก็หมายความได้ว่า ลูกจะเป็นนายหญิงของตระกูลหลงในอนาคต แม้ว่าชูยี่แข็งแกร่งมาก แต่เขาก็ตัวคนเดียว
มันยากที่จะเลือก ดูเหมือนหลงฉินจากตระกูลหลงและชูหยานหวังก็ดีทั้งคู่ ถ้าหนูมีพี่สาวอีกคน พ่อจะได้ทั้งหมดในคราวเดียวแน่ๆ
เด็กโง่ ตอนนี้พ่อยังชอบตระกูลหลงมากกว่า แม้ว่าตระกูลหลงต้องการส่วนแบ่ง 20% ของกลุ่มเปยเฉียของเรา
แล้วเราจะเลือกใคร หลงฉินรอกว่า หนูอยากเลือกเขา
มาดูกันว่าหากหลงฉินยอมอ่อนข้อในวันแต่งงาน และขอส่วนแบ่งน้อยลง พ่อจะเลือกเขาเป็นลูกเขยของพ่อ
แล้วถ้าทำไมเป็นไอหวยนี่อีกแล้ว ฉันไม่ชอบไอหวยตระกูลหลีนี่อีกแล้ว ยากที่จะเลือกจริงๆ ผู้ชายที่ยอดเยี่ยมสองคนนี้กำลังไล่จับฉัน ในท้ายที่สุดฉันควรเลือกใคร
อาจารย์ชูกำลังจะแต่งงานในวันมะรืนนี้ และฉันไม่รู้ว่าเขาเป็นอย่างไรบ้างในช่วงนี้ ติดต่อเขาไม่ได้
อาจารย์ชูเป็นปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ ถ้าเขาต้องการจากไป ตระกูลถังก็ทำอะไรเขาไม่ได้
มันก็จริง แต่ นี่ มีข่าวที่น่าตกใจสนั่นวงการ
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ